เสวนาจะพันธิตานัง การคบบัณฑิตย่อมเป็นมงคลอย่างยิ่ง ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วในทุกวันนี้ ผู้คนมากมายต่างรีบเร่งแข่งขัน หลายคนอาจหลงทาง เพียงเพราะเลือกคบคนผิด แต่ก็มีอีกหลายคน ที่ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างสิ้นเชิง เพียงเพราะเขาเลือกคบคนถูก พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนในมงคล สามสิบแปด ประการว่า คบบัณฑิต คือหนึ่งในมงคลสูงสุดของชีวิต แม้คำนี้จะดูเรียบง่าย แต่มีพลังลึกซึ้งมากมาย บัณฑิตคือใคร ในทางธรรม บัณฑิตไม่ได้หมายถึงคนที่เรียนเก่ง หรือมีปริญญาเท่านั้น แต่คือผู้ที่มีปัญญาแท้จริง คือคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีมีสติ และไม่ประมาทในชีวิต เขาอาจพูดน้อย แต่ทุกคำของเขากลั่นออกมาจากความเข้าใจ เต็มไปด้วยเมตตาและเจตนาดี ไม่ทำร้ายใครไม่หลอกลวงไม่ชวนให้หลงผิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้ใกล้ชิดบัณฑิตจะต้องเจริญขึ้นทุกด้าน เหมือนผ้าขาวที่ซึมซับกลิ่นหอมจากไม้จันทร์ การคบบัณฑิตจึงเหมือนเราได้อยู่ใกล้กลิ่นหอมของความดี แม้เขาจะไม่พูดสอนเราโดยตรง แต่เพียงแค่เราอยู่ใกล้เขา เราก็จะซึมซับความดีได้ทีละน้อย โดยไม่รู้ตัว ทำไมการคบบัณฑิตจึงสำคัญ เพราะในโลกนี้ เราต่างถูกหล่อหลอมจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว โดยเฉพาะคนที่เราอยู่ด้วยบ่อยที่สุด ลองคิดดูง่าย ถ้าเราคบคนที่พูดแต่เรื่องลบวิจารณ์คนอื่นดึงพลังเราให้ตก เราจะค่อยๆซึมซับความคิดแบบนั้นไปโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน ถ้าเราอยู่กับคนที่มีเมตตามีปัญญา มีความตั้งใจดีในชีวิต เราก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น การคบบัณฑิตจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเพื่อน แต่คือการสร้างสิ่งแวดล้อมทางใจที่ปลอดภัยและสงบ ตัวอย่างง่ายๆที่เราเคยพบ เคยไหม บางครั้งแค่ได้ฟังใครคนหนึ่งพูด เราเกิดแรงบันดาลใจ อยากกลับไปปรับปรุงตัว อยากขอโทษ อยากให้อภัย อยากเริ่มต้นใหม่ นั่นคือพลังของบัณฑิต เขาไม่ได้เปลี่ยนเราด้วยคำสั่ง แต่เปลี่ยนเราด้วยความเป็นเขา ด้วยความจริงใจและด้วยเมตตา บัณฑิตไม่ได้อยู่ไกลตัว หลายคนอาจคิดว่า บัณฑิตต้องเป็นพระเป็นนักบวชเป็นผู้มีชื่อเสียง แต่แท้จริงแล้ว บัณฑิตอาจอยู่ใกล้เรากว่าที่คิด อาจเป็นพ่อแม่ที่สอนเราอย่างสม่ำเสมอ เป็นครูที่แนะนำด้วยใจ เป็นเพื่อนที่เตือนเราเมื่อเราหลงผิด หรือแม้แต่ลูกหลานที่พูดสิ่งบริสุทธิ์เตือนใจเรา จะรู้ได้อย่างไรว่าคนนี้คือบัณฑิต ให้เราสังเกตสามอย่างนี้ หนึ่ง คำพูดของเขา มีเมตตาตรงไปตรงมา และไม่ชวนให้หลงผิด สอง การกระทำของเขา เขาทำดีโดยไม่โอ้อวดไม่เอาเปรียบ สาม ผลที่เกิดกับใจเรา เมื่ออยู่กับเขาเรารู้สึกสงบขึ้นอยากพัฒนาตัวเอง หากเราพบคนแบบนี้ ไม่ต้องลังเลที่จะใกล้ชิด ฟังเขา เรียนรู้จากเขา และเก็บความดีของเขาไว้ในใจ และหากหาไม่ได้ล่ะ หากในชีวิตเรายังหาบัณฑิตไม่ได้ อย่างน้อยที่สุด เราสามารถเลือกฟังธรรมะ อ่านหนังสือดี หรือแม้แต่ฟังคลิปแบบนี้ แทนการคบหาคนพาล ธรรมะคือบัณฑิตในรูปของคำสอน ถ้าเราเปิดใจให้ธรรมะได้ทำงาน แม้จะไม่มีใครพูดกับเราโดยตรง แต่ใจเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบ บัณฑิตนอก บัณฑิตใน สุดท้ายนี้ เมื่อเราคบบัณฑิตบ่อย ใจเราก็จะเริ่มมีลักษณะของบัณฑิต คือมีเมตตามีเหตุผล รู้จักผิดถูก และไม่หลงไปตามกระแส และในวันหนึ่ง เราจะสามารถเป็นบัณฑิตของผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องพูดมาก แต่แค่ใช้ชีวิตด้วยความดี เราก็ส่งต่อพลังแห่งความมงคลนั้น ให้คนรอบตัวได้แล้ว คบบัณฑิต คือการเลือกสิ่งแวดล้อมใจที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิต อยู่ใกล้คนดี ใจเราก็จะดี อยู่ใกล้คนพาล ใจเราก็จะตกต่ำ เลือกคบบัณฑิตไว้ใกล้ใจ เพื่อที่เราจะได้เป็นบัณฑิต ในอนาคต ขอจงเจริญด้วยมงคลแห่งการคบบัณฑิต ธรรมรักษา สาธุ